หัวข้อต่อไปจะกล่าวถึงแนวโน้มในอดีต อีกด้านหนึ่งของการจัดการโซ่อุปทาน นั่นคือการเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าและบริการด้วยกิจกรรมโลจิสติกส์ครับ ก่อนอื่น ผู้เรียนลองพิจารณาดูหน้าที่ของการจัดการโลจิสติกส์ในแบบเดิม ที่เราคุ้นเคยกันมาก่อนครับ โมดูลที่ หนึ่ง เราได้ให้นิยามของการจัดการโลจิสติกส์ว่าการจัดการโลจิสติกส์หรือ Logistics Management เป็นกระบวนการทำงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การดำเนินการ และการควบคุมการทำงานขององค์กร รวมทั้งการบริหารจัดการข้อมูล และธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดการเคลื่อนย้าย การจัดเก็บ การรวบรวม การกระจายสินค้า วัตถุดิบ ชิ้นส่วนประกอบ รวมทั้งการบริการให้มีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุด โดยคำนึงถึงความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ ดังนั้น การจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพในแบบดั้งเดิม จะต้องสามารถจัดการให้องค์กร หรือลูกค้าได้รับความเชื่อมั่นในสิ่งต่อไปนี้ ได้แก่ หนึ่ง ส่งมอบสินค้าถูกต้อง ถูกชนิด หรือ right product สอง ด้วยปริมาณ หรือจำนวนที่ถูกต้อง หรือ right quality สาม ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้อง หรือ right condition สี่ ในสถานที่ที่ถูกต้อง หรือ right place ห้า ในเวลาที่ถูกต้อง หรือ right time หก ให้แก่ลูกค้าที่ถูกต้อง หรือ right customer และ เจ็ด ด้วยต้นทุนที่ถูกต้องและเหมาะสม หรือ right cost เมื่อโลกธุรกิจได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเป็นผลเนื่องมาจากโลกาภิวัตน์ การจัดการโลจิสติกส์ก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนี้เช่นกัน โดยสามารถสรุปผลของโลกาภิวัตน์ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจและการจัดการโลจิสติกส์ได้ดังนี้ครับ ธุรกิจมุ่งเน้นคุณภาพ และการตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้ามากขึ้น ได้รับผลกระทบจากผู้ซื้อรายใหญ่ เช่น ผู้ซื้อกลุ่มโมเดิร์นเทรดและลูกค้าหรือผู้ซื้อมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจ หรือความต้องการที่ซับซ้อนมากขึ้น ทั้งผู้ซื้อที่เป็นภาคอุตสาหกรรม และผู้บริโภคสินค้าโดยตรง จากการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินธุรกิจดังกล่าว ได้ส่งผลต่อการจัดการโลจิสติกส์ในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ผลกระทบในด้านมุมมองมหภาค และ สอง ผลกระทบในด้านมุมมองจุลภาค คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง ผลกระทบในมุมมองมหภาค ได้แก่ กิจกรรมโลจิสติกส์ส่งผลและมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนโลจิสติกส์ของภาคธุรกิจมีมูลค่าสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ผลผลิตรวมของประเทศ หรือ Percentage of Gross Domestic Product มีมูลค่าลดลง ต้นทุนการขนส่งมีสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดของต้นทุนโลจิสติกส์ทั้งหมด กิจกรรมโลจิสติกส์จะต้องช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้าและบริการได้ เช่น อรรถประโยชน์เพิ่มด้านสถานที่ หรือ Place Utility ได้แก่ การขนย้ายสินค้าไปยังจุดหรือสถานที่ที่มีความต้องการเกิดขึ้น หรืออรรถประโยชน์เพิ่มด้านเวลา หรือ Time Utility ได้แก่ การเคลื่อนย้ายสินค้าไปยังตำแหน่งความต้องการตามเวลาที่ระบุเป็นต้น กิจกรรมโลจิสติกส์ทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ และพัฒนาธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และผลกระทบในระดับมหภาคประเด็นสุดท้าย คือโลจิสติกส์ได้ส่งผลต่อราคาที่ดิน โดยเพิ่มมูลค่าให้แก่ราคาที่ดินที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนั่นเอง สำหรับผลกระทบของโลกาภิวัตน์ที่มีต่อการจัดการโลจิสติกส์ในระดับจุลภาค มีดังนี้ กิจกรรมโลจิสติกส์จะต้องมีการเชื่อมโยงกับระบบการผลิต เพื่อให้ทราบระยะเวลาที่ถูกต้องและชัดเจน ที่ใช้ในการผลิต เพื่อวัตถุประสงค์ของการวางแผนการส่งมอบ กิจกรรมโลจิสติกส์จะต้องมีการเชื่อมโยงกับกิจกรรมด้านการตลาด และการจำหน่ายสินค้า ดังนี้ การกำหนดราคาสินค้า ซึ่งขึ้นกับขนาดและปริมาณการสั่งซื้อสินค้า ทั้งนี้เพราะขนาดและปริมาณการสั่งซื้อสินค้าในแต่ละครั้งส่งผลต่อต้นทุนโลจิสติกส์ การกำหนดรูปแบบสินค้าเกี่ยวข้องกับขนาด รูปร่าง และบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ ทั้งนี้เนื่องจากขนาด รูปร่าง และบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ ส่งผลต่อความสามารถในการขนส่ง และต้นทุนการขนส่งสินค้า การประชาสัมพันธ์ และจัดรายการสินค้า รวมถึงการกำหนดช่องทางการจำหน่าย และการกระจายสินค้า เพื่อลดปริมาณสินค้าคงเหลือในคลังสินค้า การให้บริการแก่ลูกค้าระหว่างการส่งมอบ และหลังการส่งมอบ หรือ Customer Service นอกจากนั้น กิจกรรมโลจิสติกส์ยังต้องมีความสัมพันธ์ และเชื่อมโยงกับส่วนงานอื่นๆในองค์กรอีกด้วย เช่น ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นต้น ต่อไปจะกล่าวถึงแนวทางการเพิ่มมูลค่าของกิจกรรมโลจิสติกส์สมัยใหม่ โดยทั่วไปแล้ว การเพิ่มมูลค่าของกิจกรรมโลจิสติกส์สมัยใหม่ จะอยู่ในรูปแบบของอรรถประโยชน์ในเชิงธุรกิจ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า การเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการในกิจกรรมโลจิสติกส์สมัยใหม่ ประกอบด้วยอรรถประโยชน์กี่ด้าน การเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการประกอบไปด้วย หนึ่ง อรรถประโยชน์ด้านรูปแบบสินค้าและบริการ หรือ Form Utility สอง อรรถประโยชน์ด้านสถานที่ หรือ Place Utility สาม อรรถประโยชน์ด้านเวลา หรือ Time Utility และ สี่ อรรถประโยชน์ด้านการรับรู้ของลูกค้า หรือ Possession Utility คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง อรรถประโยชน์ด้านรูปแบบสินค้าและบริการ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า โดยผ่านกระบวนการผลิตและการประกอบ โดยการนำวัตถุดิบมาผลิตและแปรรูปจนเป็นสินค้าสำเร็จรูป เช่น การนำขวดเปล่ามาเติมน้ำหวาน และอัดแก๊สลงไปในขวด จะได้ผลผลิตออกมาเป็นน้ำอัดลม เป็นต้น ด้วยสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปทุกวันนี้ กิจกรรมโลจิสติกส์ได้กลายมามีส่วนช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านรูปแบบของสินค้าได้เช่นกัน เช่น การแตกสินค้าออกไปเป็นหน่วยย่อย หรือ breaking bulk การผสม หรือการประกอบสินค้าสำเร็จรูป หรือ product mixing ซึ่งการดำเนินการในศูนย์กระจายสินค้า หรือการเปลี่ยนรูปแบบของสินค้า โดยการเปลี่ยนขนาดของการขนส่ง หรือขนาดของการบรรจุ เป็นต้น ดังนั้น การแก้บรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ที่ขนย้ายมาบนพาเลทออก ให้ได้บรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการบริการ ก็ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มอรรถประโยชน์ด้านรูปแบบของสินค้าอย่างหนึ่ง สอง อรรถประโยชน์ด้านสถานที่ กิจกรรมโลจิสติกส์ก่อให้เกิดอรรถประโยชน์ทางด้านสถานที่ โดยการเคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดที่เหลือจากระบบการผลิตไปยังจุดที่เกิดความต้องการ โลจิสติกส์ช่วยขยายขอบเขตของพื้นที่การตลาด ดังนั้นจึงช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่สินค้า ซึ่งเรียกว่าอรรถประโยชน์ด้านสถานที่ กิจกรรมโลจิสติกส์ช่วยสร้างอรรถประโยชน์ทางด้านสถานที่ โดยผ่านกิจกรรมการขนส่ง ตัวอย่างเช่น การเคลื่อนย้ายผลิตภัณฑ์จากฟาร์ม โดยใช้รถไฟหรือรถบรรทุกจากพื้นที่ฟาร์มไปยังตลาด ซึ่งมีความต้องการของผู้บริโภค จึงถือเป็นการเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านสถานที่ การขยายขอบเขตพื้นที่การตลาด โดยการเพิ่มอรรถประโยชน์ด้านสถานที่ทำให้เกิดการแข่งขันกันมาก และโดยทั่วไปแล้ว การแข่งขันที่มากขึ้น จะนำมาซึ่งราคาสินค้าที่ต่ำลง พร้อมกับการเพิ่มปริมาณสินค้าในตลาดให้มากขึ้นนั่นเอง สาม อรรถประโยชน์ด้านเวลา นอกจากสินค้าและบริการจะต้องมีความพร้อมในด้านสถานที่ที่ลูกค้าเกิดความต้องการแล้ว สินค้าและบริการนั้นยังจะต้องพร้อมอยู่ในสถานที่นั้นด้วย ภายในช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา ดังนั้นอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา จึงหมายถึงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่สินค้าหรือบริการ โดยการมีสินค้าหรือบริการนั้น ในจุดหรือสถานที่ที่เกิดความต้องการ ภายในช่วงเวลาที่ต้องการนั่นเอง กิจกรรมโลจิสติกส์ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ในด้านเวลา โดยผ่านกิจกรรมการบริหารสินค้าคงคลังในปริมาณที่เหมาะสม รวมทั้งกลยุทธ์การเลือกสถานที่ตั้งของสินค้าหรือบริการที่มีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมโลจิสติกส์ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา โดยการเตรียมสินค้าที่ได้รับการโฆษณาและส่งเสริมการขายให้มีในร้านค้าปลีกในเวลาที่ได้รับปากกับลูกค้า ผ่านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไว้ นอกเหนือจากนี้ การขนส่งยังช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา ด้วยการปรับรูปแบบหรือวิธีการในการขนส่งไปสู่ความต้องการสินค้าและบริการให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การใช้การขนส่งทางอากาศแทนการเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้า เพื่อตอบสนองความต้องการนั่นเอง จึงถือได้ว่าการขนส่งรูปแบบนี้ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลาในอีกด้านหนึ่ง อรรถประโยชน์ทางด้านเวลานี้ ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากองค์กรต่างๆ มุ่งเน้นการลดเวลานำและปริมาณสินค้าคงคลังไปพร้อมๆกัน โดยเลือกใช้กลยุทธ์ต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กับกิจกรรมโลจิสติกส์ เช่น กลยุทธ์การผลิตแบบทันเวลาพอดี หรือ เจ ไอ ที เพื่อควบคุมปริมาณสินค้าคงคลังในระบบนั่นเอง สาม อรรถประโยชน์ด้านเวลา นอกจากสินค้าและบริการจะต้องมีความพร้อมในด้านสถานที่ที่ลูกค้าเกิดความต้องการแล้ว สินค้าและบริการนั้นยังจะต้องพร้อมอยู่ในสถานที่นั้นด้วย ภายในช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา ดังนั้นอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา จึงหมายถึงการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่สินค้าหรือบริการ โดยการมีสินค้าหรือบริการนั้น ในจุดหรือสถานที่ที่เกิดความต้องการ ภายในช่วงเวลาที่ต้องการนั่นเอง กิจกรรมโลจิสติกส์ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ในด้านเวลา โดยผ่านกิจกรรมการบริหารสินค้าคงคลังในปริมาณที่เหมาะสม รวมทั้งกลยุทธ์การเลือกสถานที่ตั้งของสินค้าหรือบริการที่มีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมโลจิสติกส์ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา โดยการเตรียมสินค้าที่ได้รับการโฆษณาและส่งเสริมการขายให้มีในร้านค้าปลีกในเวลาที่ได้รับปากกับลูกค้า ผ่านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไว้ นอกเหนือจากนี้ การขนส่งยังช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา ด้วยการปรับรูปแบบหรือวิธีการในการขนส่งไปสู่ความต้องการสินค้าและบริการให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น การใช้การขนส่งทางอากาศแทนการเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้า เพื่อตอบสนองความต้องการนั่นเอง จึงถือได้ว่าการขนส่งรูปแบบนี้ช่วยเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา ในอีกด้านหนึ่ง อรรถประโยชน์ทางด้านเวลานี้ ปัจจุบันถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากองค์กรต่างๆ มุ่งเน้นการลดเวลานำและปริมาณสินค้าคงคลังไปพร้อมๆกัน โดยเลือกใช้กลยุทธ์ต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กับกิจกรรมโลจิสติกส์ เช่น กลยุทธ์การผลิตแบบทันเวลาพอดี หรือ เจ ไอ ที เพื่อควบคุมปริมาณสินค้าคงคลังในระบบนั่นเอง สี่ อรรถประโยชน์ด้านการรับรู้ของลูกค้า โดยพื้นฐานจะถูกสร้างขึ้นผ่านกิจกรรมทางการตลาดที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณา และส่งเสริมการขายของสินค้าและบริการนั้นๆ การส่งเสริมการขายถือเป็นความพยายามในการติดต่อกับลูกค้าโดยตรง หรือโดยทางอ้อม เพื่อเพิ่มและสร้างการรับรู้ เกี่ยวกับประโยชน์ของการครอบครองตัวสินค้า หรือประโยชน์ที่ได้รับจากการบริการให้แก่ตัวลูกค้า บทบาทของกิจกรรมโลจิสติกส์ในมุมมองด้านเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านการรับรู้ของลูกค้า เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยาก และแตกต่างจากอรรถประโยชน์ทางด้านเวลา หรือสถานที่ เนื่องจากอรรถประโยชน์เหล่านั้นได้เกิดขึ้น เมื่อความต้องการในตัวสินค้าและบริการนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ตามที่กล่าวมา ดังนั้นอรรถประโยชน์ทางด้านการรับรู้ของลูกค้าจะไม่สามารถแสดงออกมาให้เห็นได้ถ้าอรรถประโยชน์ทางด้านสถานที่และเวลาไม่ได้รับการตอบสนอง และเมื่อความต้องการได้รับการตอบสนองแล้ว ความสามารถขององค์กรในการเติมเต็มคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์ จะถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้า ต่อไปจะกล่าวถึงแนวโน้มในอนาคตเกี่ยวกับโครงสร้างของระบบโลจิสติกส์ที่สำคัญได้แก่ ผู้ให้บริการภายนอกด้านโลจิสติกส์หรือ Third Party Logistics ซึ่งนิยมเรียกว่า สาม พี แอล ครับ Third Party Logistics หรือ สาม พี แอล เป็นหน่วยงานหรือบริษัท ซึ่งเป็นผู้ให้บริการดำเนินกิจกรรมด้านโลจิสติกส์ต่างๆ ให้แก่ลูกค้าหรือผู้ขอรับบริการ ผู้ให้บริการเหล่านี้เป็นองค์กรอิสระที่ไม่ขึ้นกับผู้ซื้อหรือผู้ขาย แต่ได้รายได้จากค่าบริการที่คิดนั่นเอง ในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต ผู้ประกอบการส่วนใหญ่หันมาปรับปรุงธุรกิจให้มีขนาดเล็กลง โดยเน้นเฉพาะส่วนที่เป็นความสามารถเฉพาะ หรือความสามารถหลักขององค์กร ประกอบกับกิจกรรมโลจิสติกส์ได้มีบทบาทเพิ่มมากขึ้น ในการเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าหรือบริการ ในรูปแบบของอรรถประโยชน์ต่างๆ ที่กล่าวมาแล้ว ดังนั้น ผู้ให้บริการด้านกิจกรรมโลจิสติกส์ซึ่งเป็นผู้ให้บริการภายนอกแบบ สาม พี แอล จึงได้รับความสนใจ มีการใช้บริการมากขึ้น และมีแนวโน้มที่มากขึ้นต่อไปในอนาคต เนื่องจากผู้ให้บริการเหล่านี้มีความสามารถหลักเฉพาะทางด้านกิจกรรมโลจิสติกส์ กล่าวคือมีความเชี่ยวชาญ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งมีบุคลากรที่มีความสามารถเฉพาะด้านโลจิสติกส์ในการให้บริการ ซึ่งจะช่วยให้ผู้รับบริการ สามารถลดต้นทุน เพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการ รวมทั้งสร้างอรรถประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าการดำเนินการเองครับ สำหรับบริการด้านโลจิสติกส์ที่ สาม พี แอล มีให้บริการจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง บริการพื้นฐาน ได้แก่ บริหารจัดการคลังสินค้า กระบวนการรับคำสั่งซื้อสินค้า การเติมเต็มความต้องการในใบสั่งสินค้า การขนส่ง และการคัดเลือกผู้ให้บริการ เป็นต้น สอง บริการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ ได้แก่ การรวมสินค้า และการส่งสินค้า พิธีการทางศุลกากร ขาเข้าและขาออก ระบบข้อมูลด้านโลจิสติกส์ เช่น อี ไอ ดี และรายงาน การจัดการขนส่งสินค้า เช่น cross docking การประกอบและติดตั้ง เป็นต้น และสุดท้าย สาม การบูรณะกิจกรรมโลจิสติกส์ ได้แก่ การบูรณะกิจกรรมหลักด้านโลจิสติกส์ในโซ่อุปทาน เช่น การเติมเต็มความต้องการ และข้อมูลเกี่ยวกับการเติมเต็มสินค้าในโซ่อุปทาน การส่งคืนสินค้า การเติมเต็มชิ้นส่วน หรืออะไหล่สำรอง ให้แก่ลูกค้า เป็นต้น และการเจรจาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมโลจิสติกส์ เช่น การต่อรองเรื่องอัตราการให้บริการ เป็นต้น